สิพาทุกคน,ปนไปเลาะเไปเอวสียางเลาะข้างนอกไง ก็แค่นี้เลยที่มีหาอาหารมัหลายๆเนาะ แน่นี่ก็ที่มีอาหารคลายเครื่องอะไรๆนะมีอาหารคลายเครื่องมีเป็นอาหารจีนอาหารคลายมั้งไห ก็น,นี่เป็นต้นแรงเนาะคนแบบเต็มลายละ่ะเท้าสิบห้าทุกคนหล่อเบ่งแถวนี้เนาะว่ามันมีอย่างเนาะอันเป็นหาดคลายเครื่อง อากาศเย็นหนาวอยู่อยู่จีนตอนนี้อยู่ซีอานประเทศจีนอากาศยังหนาวนี่ปุ้มปุ๊บเป่านี่เป็นไฟแดงไอ้ฟูหนึ่งกับเป็นหงเหียนน,น่ะเนาะไฟแดงอดยีพาเลาะเบิงเ่งแถวนี้ก่อนเดี๋ยวจังหวะจากสิบห้าไปเบิ่งตลาดนะว่ตลาดขจกเป็น ตลาดจีนขออายย้าเจอะขายย่งเนี้ย่วน,นก็ที่เป็นคนที่ว่าขออ้าเจามาหลินมากินเนาะคนก็เอากำลังยางไปนี แถวนี้ก็เป็นบริเวณไกลๆที่ว่าเหมือนห้องอยู่เหมือนห้องพักเป็นห้องพักห้า ที่พาทุกคนย่างหลอกแถงแถวนี้เนาะนี่เป็นอพาร์ตเมนต์นี่หานใครามาใหม่เนาะมีมา มีมักนัดมีมีอย่งนี่มัมกซชอร์รวะองุ่นมีมากสตรอเบอรี่เอ้ยนี่มัมกเลนมี่าวมีม,กมักโมมีมักเกลียงมากแอปเปิเ้ลทำมาเนาะ <c oughs> มะขราวก็มี ops? เดี๋ยวสียางเลาะตามแคมทางนี่เนาะพาทุกคนเบ่งบรรยากาศเั้งอันนี้เป็นยังอันนี้แมนทดจีวะ なす、ストーリー。Oh, ิพาทุกคนเลาะเบิง์ทแค่นี้แหละจักน้อยชิพายางไปเบิงตลาดเนาะตลาดองเจาคายมันมีมีพักนี่มากมายมีสีนี่อย่างเดียวเ้าจขายเนาะแถวนี้ก็เป็นใจกลางเมืองของซีอานเลยเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ว่าตั้งแต่ ยิวมาจีนเนาะแต่ว่ายังไม่ทันได้ถ่ายยังไงคนแบบเนาะ ยีกอ่อีกอัิมี้หานวอมาร์กแล้วก็จะจริงหานี่เป็นหันพักสั้นเนะาะทั้งเครื่องมันเป็นหันพักสั้นเป็นหัน,น,นหามากใหญ่ แ้วนี้มันเป็นหางลายเคื่องนคนกะอยากลายลยหน่อยหนึ่งต่จ,จริงช่วงนี้เป็นส่วนวันผักคอได้เนาะบันผักของคนจีเนเดคนก็นค่อนข้างาสิมาจับจ่ายซื้อคขายลายเนาะ อย่างหลาะมออนเนี่ยเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบืองตลาดข้าน้อยมันสิเป็นจัไดงนอ,อตลาดอยู่จีนที่คือตลาดอีบานเท่า มีแต่ตึกนี่บรรยากาศบริเวณสังข้าง 吃到了哦、开包，这什么老辈？<长><对>这是啥？<laughs> 你这这叫个啥嘛？这么小一点点，还这么高科技？别说我，我长得太丑。<laughs> <laughs> อันนี้ก็เป็นขายขายเครื่องดอกเบี้ยขายเครื่องพักเครื่องอย่ง ตลาดเดี๋ยวเ,าาเราสิเราเราไปหลอกึงในตลาดนะเราเขาจะาสิค่าอย่างนี้น่ตลาดเาไปหลอกใึงตลาดกันนะ เป็นทัวร์เป็นอะไรขายเค่าเ,เลยเนาะมีบักใหม่มีบย่างขายเครื่องแห้งอันนี้เป็นยังงนอน,นี่เนาะอคนนเป็นเจวเนะาะขคยคือเจล อ,นนอ,อันนี้มันเครื่องมีกินมีไก่มีกุ้งกุ้งนี่นมีกุ้ง,งปลาอย่างเนี่ยโอ้โหปลายังเป็นๆอยู่ ส่วนอี่างที่เป็นส่วนอาหารเนี่ยทั้งอาหารทะเลนละทั้งโอ้อันนี้เป็นอยังผักขี้เหลววนนี่คือผักขี้เหลวปลาปลาตัวพวกอย่งเงมันม,มีกุ้งมีพวกอาหารทะเลเนาะมันมีสีไก่พวกเครื่องนี่เป็นผัเครื่องแห้งต่าง ไข่อาหารสินมูค่ะไข่สินมูทุกคนี่เป็นอาหารผักอาหารไายเครื่องพักนะทีมีพักกะพักอต่าง นี่เป็นนอใหม่นอใหม่เป็นพักเป็นอยัางก็ค่ะคือวันเฮาแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นยมื้อีเฮาซื้อพักไปกินเลยเนาะเฮาสิซื้อพักเงเนาะบ่กะลําเป็นพักกาดเป็นพักอีหยังคล้ายๆคืออยู่บ้านเฮานะส่วนนก็สิมีมีแต่พวก พักกาพักยังไงพวกนี้คือจะเป็นเครื่องดองพวกประเภทเครื่องดองพวกอย่างมีทง,งออกบอพวกอันนี้เป็นสมพักตะหูมีกระตะหู เราเห็นตรงนี่อาหารมักใหม่ธรรมดานะอาหารมักใหม่เ <Okay. S 1> ี๋ยวมีบัวเมนเนี่ยแต่ว่าน,น่าจะแมนแค่แค่ขี้แมนแค่คคยำจีนบ้านั้าเหรเะใช้แค่ยำจีนยำแมน มีตัวมีเองีด้วยอันนี้มันขายคือพวกสาหมักใหม่นะพวกสาดอกใหม่มีหมักกระทันโอแผงว่านมหมากน,นี่มันหมากเอคร่อมากปันหมาองละมักจองที่เขาจะเอาไเห็ดลาบไนะลาบจองขายแปะ ก็สิ่กซ่มีสำเนียงเนาะไม่ค่อยมีอย่างไรแก่ๆแต่ว่าที่แบบใช่คือแบบเครื่องแานเท่าแทะกับบุคือเนาะแถวนี่ก็ยังมีเขามาขายแยกเยนาะผีปนท่นี้ ปนโอ้โหนาะมักสตอเบอรี่ไปมากระชืมีแบบ อหารเข้าใจะมาค่ายเครื่องต่างหารค่ายเครื่องเป็นเครื่องกินหรือเนาะอันนี้ปิ่งปลาหมึกปิ่งปลาหมึกเป็นคือของหวานเนาะนี่เนาะของหวาน กนะ็ยำเนาะยำกุ้งไปตัวแสบเว้ยนี่เป็นหานคายเครื่องธรรมาดาเนี่คนลลยเดี๋ยวไม่หน่หัาจังชีพาทุกคนไปหล่อทางนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิงทางเถิงเนาะนั่นชีเป็นจังไง กัแบบว่ามีอาหานมาต่างคายเครืองกินดิบแข็งแบบใบหรุนยังมากินนะนะ mm hmm. ตอนนี้ก็ถือว่าอากาศกับบนหนาวมันแด่คนก็สสมารถที่จะนุ่งเสื้อแขนสัน้น ประเด็นุ่งเสื้อหลายสั่นคือสวงประมาณเดือนกอนนี่เขาชื่อว่าอากาศโอ้หนาวหลยเนาะอยู่นี้หนาวสุดกับอากาศติดลบประมาณลบสี่ลบห้าใช่ไหม เส้นทางเอาก็ะชีจบคลิปไปประมาณสัมหนิก่อนเนาะเดี๋ยวมืงอา่าเดี๋ยวฝากติดตามเบิ่งเนาะทุกคนว่าเดี๋ยวริวจะไปทเที่ยวไซเดีอร์เขาจะพาทุกคนไปเบิ่งไซเดอร์เนาะแกอย่าลืมติดตามากดไลค์กดแชร์ให้ริวเลยเนาะเป็นกำลังใจให้ริวเลยเนาะโอเคบายบายไปก่อนบายบาย,บายทุกคน